สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แมทธิว ลิเดีย จัดงานวันเกิดสุดน่ารักให้ลูกสาวน้องเดมี่ หลังมีอายุครบหนึ่งปีเต็มบอกเลยอบอุ่นไปทั้งหัวใจ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มากความสามารถสำหรับลิเดีย ศรัณย์รัชต์ หรือที่รู้จักกันในนามนักร้องหญิงสไตล์ อาร์ แอนด์ บี เจ้าของเพลงฮิต ว่างแล้วช่วยโทรกลับ และเป็นที่ทราบกันดีว่าลิเดียได้เข้าพิธีสมรสกับแมทธิวดีน นักแสดงลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย และตอนนี้ทั้งคู่ได้มีแก้วตาดวงใจรวมกันถึงสองคนนั้นคือ น้องดีแลนและน้องเดมี่ และล่าสุดนั้นแมทธิวลิเดียก็ได้จัดงานวันเกิดให้ลูกสาวน้องเดมี่ หลังมีอายุครบหนึ่งปีเต็มบอกเลยอบอุ่นไปทั้งหัวใจ โดยแม่ลิเดียได้โพสต์ระบุข้อความว่า Happy First Birthday Demi แป๋วรัวๆ at Demi underscore Dean Hashtag เด็กหญิงแป๋วแหวว ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่ามีเหล่าบรรดาพี่ๆแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้น้องเดมี่เป็นจำนวนมาก